ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ เข้าสู่ การส่งคลิปช่วงที่สองนะคะ เป็นคลิปที่สองของการแข่งขัน Verena Fat Fighting นะคะ จากการที่ได้รับประทาน เอ่อ อาหารเสริม Verena The Secret Plus นะคะ กระปุกสีแดง ตอนนี้ก็ผิวพรรณนะคะ ดีขึ้นมากนะคะ ผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าที่เป็นหมองคล้ำอ่ะ รู้สึกว่ามันกระจ่างใสอ่ะ เมื่อดูสิคะ รู้สึกว่ามันดีขึ้นอ่ะ แล้วก็รูปร่างนะคะ ก็รู้สึกกระชับขึ้นตรงตรงต้นขา สะโพก เอ่อ รอบเอวอย่างเงี้ยค่ะ เห็นได้ชัด แล้วก็แขน คือแขนที่จริงใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ก็โอเค ด้านหลังนะคะ ก็โอเคขึ้นจากตอนแรกที่แบบ มัน มันเป็นชั้นมากกว่านี้นะคะ มัน มัน มันจะเห็นแบบมากกว่านี้เลยอะ แล้วก็รอบเอวรู้สึกว่ามันเล็กลงนะคะ กระชับขึ้นน้ำหนัก ยังคงที่นะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือรูปร่างกระชับขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดเอวให้ดูนะ ตอนแรกนะคะ เรามีรอบเอวอยู่ที่ สามสิบเก้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาวัดให้ดูกัน รอบเอวนะคะ คือกินเข้าไปแล้วรู้สึกผิวดีขึ้นมาก อ่า รอบเอวนะคะ ว้าว รอบเอวเหลือ สามสิบเจ็ด ค่ะ ลดลงมา สอง นิ้ว รู้สึกเห็นชัดมาก เห็นไหมคะ เพราะว่ามันมีการขับถ่ายทุกเช้าเลย เพราะว่าทุกทีจะเป็นคนที่ขับถ่ายยากมาก แต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ รู้สึกผิวพรรณดี กระจ่างใส หน้าดีขึ้น โอเคมากเลยค่ะ ขากระชับขึ้นนะคะ รูปร่างโอเค แต่น้ำหนักยังคงที่นะคะ อยู่ที่ แปดสิบแปด นะคะ แต่รู้สึกว่าสัดส่วน สัดส่วนรูปร่างคือดีขึ้นมากนะคะ ไขมันส่วนเกินหายไป ขับถ่ายดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันใหม่นะคะ และเดี๋ยว เราจะมาลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ไปก่อนนะคะ และเราไปเจอกันต่อที่คลิปที่สามของสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ